Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถ ทิ้งทวน Chevrolet กระบะคันสุดท้ายออกจากโรงงาน พร้อมย้ำเราผลิตกระบะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Car250 ด้วยนะครับ การปิดฉากของ Chevrolet ในประเทศไทยเราคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าช่วงกลางเดือนกุมภาที่ผ่านมา ล่าสุดได้เผยภาพกระบะ Chevrolet โคโลราโดคันล่าสุดที่ผลิตจากโรงงาน เป็นภาพที่น่าจดจำอย่างมากและสะเทือนใจไม่น้อย เพราะเจ้า Chevrolet โคโลราโดตัวนี้ไม่มีขายในไทยอย่างแน่นอน และตอนนี้โรงงานที่ผลิต Chevrolet ก็ถูกเกรซวอลมอเตอร์ซื้อไปเรียบร้อย ซึ่งรวมไปถึงศูนย์การผลิตรถยนต์และเครื่องยนต์ในจังหวัดระยองทั้งหมดถูกโอนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าการซื้อขายทั้งหมดจะถูกส่งมอบเสร็จสิ้นภายในปี 63 นี้สำหรับใครที่งงว่า Great Wall Motor คือใคร เรามาทำความรู้จักเจ้าของใหม่คนนี้กัน Great Wall Motor คือผู้ผลิตรถยนต์ SUV และรถปิกอัพรายใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีบริษัทในเครือกว่า 30 บริษัท มีพนักงานกว่า 5.4 หมื่นคน มีกำลังผลิตรวม 800,000 คันต่อปี ปัจจุบันผลิตรถยนต์ 3 ยี่ห้อ คือ รถ SUV Haval รถนั่ง Great Wall Ola และรถกระบะ Wingle Great Wall Motor ที่ซื้อโรงงานต่อจาก Chevrolet ประเทศไทยเตรียมลุกตลาดปีหน้าด้วยการส่ง Haval มาประเดิมตลาด คาดว่าจะมีรถยนต์ SUV ชูธงเปิดตัวอย่างแน่นอน แม้ว่า Great Wall Motor จะมีแผนทำตลาดในไทยโดยส่งกระบะและ SUV ลุยตลาดก่อน แต่รถยนต์รุ่นใหม่ที่ต้องเปิดตัวครั้งแรก คงต้องเป็น SUV อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะทาง GWM ส่งชื่อ Haval มาจดทะเบียนที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้ชื่อ Haval Sales Thailand จดทะเบียน 7 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา สำนักงานแห่งใหม่นี้อยู่บนชั้น 31 ของอาคารเดอะไนน์ทาวเวอร์แกรนด์พระราม 9 วัตถุประสงค์ตอนจดทะเบียน ประกอบกิจการค้าปลีก ค้าส่ง รถขับเคลื่อน 4 ล้อ พลังงานไฟฟ้า รถอเนกประสงค์ รถกระบะ รวมถึงชิ้นส่วนอะไหล่และอุปกรณ์ นั่นทำให้ Great Wall Motor จะเป็นเจ้าใหม่ที่จะเข้ามาทำตลาดรถยนต์แข่งกับเจ้าอื่นๆในประเทศไทย ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อว่าตัวแรกที่เขาจะเปิดนี้จะใช่ SUV ที่เขาจะชูธงจริงๆหรือไม่ ซึ่งทุกคนสามารถติดตามข่าวสารสดใหม่อัปเดตรวดเร็วได้ที่ Car250 ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Car250 250 และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถ